เออ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมเอกอุบลรถสวยนะครับ อยู่กับ ISUZU DRAGON I นะครับ หรือว่า Dragon Power ตัว Spark นะครับคันนี้เป็นรถหัวเดี่ยวนะฮะ วันนี้จะมารีวิวการใช้งานจริงเลยนะครับ ด้วยการบรรทุก ข้าวสารนะฮะ น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า สอบ ใช้งานจริงครับวันนี้เดี๋ยวจะ พาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ภายนอกผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วอ่าละกันนะครับผม โอเค ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ภายนอกนะครับ รีวิวไปแล้วอ่ารอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม ภายในสวยงามนะครับ วันนี้ใช้งานจริงครับ บรรทุกข้าวสารนะฮะ พึ่งสีเลยพึ่งเกี่ยวพึ่งสีเลยนะฮะ สดๆร้อนๆเลย วันนี้จัดไป ยี่สิบห้า กระสอบนะครับ ยังไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวมีเพิ่มเติมอีกแน่นอน นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ใช้งานจริงครับผม เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ดี ไอ Turbo อึดถึกทนรุ่นนี้ ตัว Spark นะฮะ เดี๋ยววันนี้ใช้งานจริงให้ดูกันไปเลยครับผม อ่า บรรทุกแบบเต็มคาราเบลไปเลยนะฮะ เดี๋ยวจัดให้ดูให้ชมกันครับ โอเคครับ อ่าสตาร์ทเครื่อง แอร์เย็นนะครับผม เดี๋ยวถอยหลังนะฮะ ใส่เกียร์ถอย ไปเอาข้าวต่อนะฮะ ส่วนที่เหลือนะฮะ ตอนนี้ ยี่สิบห้า สอบแล้วนะฮะ ยังคงไปได้ ชิวๆนะครับ โอเคครับ ทีมงานเข้มแข็งครับ โอ้โห หาสิบสอบนะครับ โอเค เอาจัดไปหาสิบสอบไปได้บ่ เอ้ยสบายสบายแล้วว่ะ <laughs> เออ อันนี้เสียทองนะครับ ต่อด้วยเสียเสียคิวนะครับ เจ้าของสวนทุเรียนน้องชินนะครับผม
ไล่จอจำนงเข้ามา
ไล่จอจำนงก็มาครับ เสียเสือนะฮะ เอาครับไป โอเคครับห้าสิบสอบครับได้ครับ ทีมงานบอกว่าไหวนะฮะ โอเค โอเคครับ เรียบร้อยครับห้าสิบสอบนะฮะ บรรทุกได้ครับ ประมาณสองตันได้อยู่นะฮะ ติดตามคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ว่าจะนำเสนอเรื่องราวกับรถยนต์คันไหนอีกรุ่นไหนอีกนะฮะ อันนี้คือใช้งานจริงใช้งานได้นะฮะ โอเค เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปขับ เอาไปลงสีก่อน <laughs> รักเขาไม่ไอ้รักเขาไม่เท่าไม่คล้ายกัน